ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง พนักงานเทศบาลผู้ประสงค์จะเลื่อนขั้นจะต้องตรวจสอบคุณสมบัติของตนเองเบื้องต้นหากพิจารณาเห็นแล้วว่ามีคุณสมบัติครบก็จะทำบันทึกข้อความประสงค์ขอเลื่อนระดับ สอง ตรวจสอบคุณสมบัติของผู้จะเลื่อนโดยการตรวจสอบวุฒิการศึกษาระยะเวลาการดำรงตำแหน่งรวมทั้งเงินเดือนขั้นต่ำที่จะแต่งตั้ง สาม งานการเจ้าหน้าที่จะชี้แจงระเบียบและรายละเอียดต่างๆพร้อมให้จัดทำแบบประเมินบุคคลและการปฏิบัติงานตามแบบฟอร์มและแต่งตั้งคณะกรรมการประเมิน สี่ ตรวจสอบเอกสารการประเมินและรายงานความเห็นชอบของกทจ.ตรัง ห้า นายกเทศมนตรีเป็นผู้สั่งเลื่อนและแต่งตั้งไม่ก่อนวันที่ผู้บังคับบัญชาขั้นต้นบันทึกความเห็นควรเลื่อนระดับได้ หก บันทึกรายละเอียดเลื่อนระดับในบัตรประวัติพนักงานให้เป็นปัจจุบันและถูกต้องซึ่งเป็นการปฏิบัติงานบริหารงานบุคคลอย่างเป็นธรรม มาตรการให้มีคณะกรรมการพิจารณาการเลื่อนขั้นเงินเดือนของพนักงานเทศบาลตำบลนาตาล่วง เพื่อเป็นการลดปัญหาการเลื่อนขั้นเงินเดือนของพนักงานเทศบาลอย่างไม่เป็นธรรมโดยการแต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาการเลื่อนขั้นเงินเดือนประกอบด้วยนายกเทศมนตรีปลัดเทศบาลและหัวหน้ากองต่างๆและจัดให้มีการประชุมพิจารณาเลื่อนขั้นอย่างเปิดเผย การบริหารงบประมาณการเงินการคลังและทรัพย์สินโดยถือปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบหนังสือเวียนหนังสือสั่งการโดยเคร่งครัดในการจัดทำงบประมาณการรับและการใช้เงินและทรัพย์สินของทางราชการมีโครงการและมาตรฐานดังนี้มาตรการควบคุมการเบิกจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงเพื่อเป็นการป้องกันการทุจริตเกี่ยวกับการเบิกจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงของเทศบาลจะให้มีการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบลงนามเบิกจ่ายพร้อมทั้งผู้ขอใช้รถและพนักงานขับรถบันทึกการขออนุญาตการใช้รถโดยจัดให้มีการลงระยะเวลาและระยะทางในการเดินทางพร้อมทั้งขอความร่วมมือกับทางสถานีบริการน้ำมันเกี่ยวกับการเบิกจ่ายน้ำมันของเทศบาลเช่นก่อนจะเติมน้ำมันให้ตรวจดูใบสั่งจ่ายน้ำมันก่อนว่าเลขทะเบียนรถตรงกันหรือไม่และแก้ไขตัวเลขปริมาณน้ำมันในกรณีที่ปริมาณน้ำมันที่ขอเบิกน้อยกว่าที่เบิกจริงโดยต้องมีลายเซ็นกำกับการแก้ไขดังกล่าวด้วยทำให้มีช่องทางในการทุจริตลดลง มาตรการการจัดทำแผนปฏิบัติการจัดซื้อจัดจ้างประจำปีซึ่งทำควบคู่กับมาตรการจัดทำแผนการใช้จ่ายงบประมาณและมาตรการรายงานผลการใช้จ่ายเงินของเทศบาลให้ประชาชนทราบเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่จะแสดงให้เห็นถึงการปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบหนังสือสั่งการโดยเคร่งครัดโดยตามระเบียบการเงินการคลังของเทศบาลจะต้องมีการจัดทำแผนปฏิบัติการจัดซื้อจัดจ้างประจำปีแผนการใช้จ่ายงบประมาณรายงานผลการใช้จ่ายเงินของเทศบาลให้ประชาชนทราบพร้อมทั้งรายงานให้หน่วยงานตรวจสอบทราบด้วยเมื่อมีการใช้จ่ายงบประมาณของเทศบาลตามภารกิจหน้าที่ มาตรการการป้องกันการทุจริตเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างโดยกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างเป็นกระบวนการให้ได้มาซึ่งพัสดุคุรุภัณฑ์หรือบริการต่างๆให้แก่เทศบาลเพื่อนำมาใช้ในการปฏิบัติงานตามหน้าที่หรือเพื่อจัดทำบริการสาธารณะให้กับประชาชนจึงจำเป็นต้องมีการวางแผนที่ดีสมเหตุสมผลโดยวิธีการเปิดเผยมีประสิทธิภาพและตรวจสอบได้เพื่อป้องกันปัญหาการทุจริตที่อาจจะเกิดขึ้นได้วิธีการดำเนินการโดยการกำชับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างให้ใช้บริการศูนย์รวมข้อมูลข่าวสารการจัดซื้อจัดจ้างระดับอำเภอสำหรับใช้เป็นสถานที่ในการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างและเผยแพร่ข้อมูลในเว็บไซต์ของกรมบัญชีกลางจัดทำแผนปฏิบัติการจัดซื้อจัดจ้างและส่งให้สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดตรังอำเภอเมืองตรังท้องถิ่นจังหวัดและหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง การใช้ราคาวัสดุและอุปกรณ์ก่อสร้างของพาณิชย์จังหวัดถ้าไม่มีนายอำเภอจะแต่งตั้งคณะกรรมการกำหนดราคากลางเองแต่งตั้งผู้แทนชุมชนหรือประชาคมอย่างน้อยสองคนร่วมเป็นกรรมการในการจัดซื้อจัดจ้างวิธีการสอบราคาประกวดราคาและวิธีพิเศษรวมไปถึงกำหนดป้ายประชาสัมพันธ์งานก่อสร้างผลลัพธ์ทำให้ระบบการจัดซื้อจัดจ้างถูกต้องตามระเบียบและพัฒนาขีดความสามารถให้มีระบบควบคุมและตรวจสอบทั้งระบบภายในและภายนอกและทำให้ไม่มีเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างอีกด้วย มาตรการนำระบบ อี แอ เอส มาใช้ในการปฏิบัติงานเกี่ยวกับกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างของเทศบาลเพื่อให้การปฏิบัติงานด้านการจัดซื้อจัดจ้างเป็นไปตามมาตรฐานที่กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนดและเพื่อความสะดวกในการตรวจสอบข้อมูลของส่วนกลางและของผู้บริหารท้องถิ่นมาตรการบันทึกข้อมูลกลางของอปท อินโฟ ด้านรายรับรายจ่ายตามเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายโดยถือปฏิบัติตามหนังสือสั่งการของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นเกี่ยวกับการบันทึกข้อมูลพื้นฐานของเทศบาลรวมทั้งข้อมูลเกี่ยวกับรายรับรายจ่ายของเทศบาลในแต่ละปีเพื่อให้ส่วนกลางได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับด้านรายรับรายจ่ายสำหรับนำข้อมูลดังกล่าวไปใช้ประโยชน์หรือสร้างสรรค์งานต่อได้อย่างเป็นระบบโครงการจ้างเหมาเอกชนปรับปรุงแผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สินตามที่กระทรวงมหาดไทยได้สั่งการให้เทศบาลทั่วประเทศจัดทำแผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สินเพื่อนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการจัดเก็บรายได้ติดตามเร่งรัดภาษีโดยมีเป้าหมายที่ข้อมูลเกี่ยวกับทรัพย์สินภายในท้องถิ่นและเป็นการจัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบถูกต้องและเป็นปัจจุบันเทศบาลตำบลนาตาล่วงจึงได้ดำเนินการจัดจ้างเหมาเอกชนเพื่อปรับปรุงแผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สินให้เป็นปัจจุบันและถูกต้อง มาตรการนำโครงการที่บรรจุในแผนพัฒนา สาม ปี บันทึกลงข้อมูลในระบบสารสนเทศ เพื่อการวางแผนและประเมินผลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อี แพลน เพื่อให้การปฏิบัติงานเป็นไปตามหนังสือสั่งการของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น โดยการบันทึกข้อมูลโครงการที่บรรจุอยู่ในแผนพัฒนา สาม ปี เข้าสู่ระบบ อี แพลน ทำให้หน่วยงานต่างๆ สามารถนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ และสร้างสรรค์งานอื่นได้อย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ระบบการเบิกจ่ายงบประมาณ หรือที่เรียกว่าระบบบันทึกบัญชีข้อมูลคอมพิวเตอร์ ซึ่งจะต้องมีข้อมูลรายละเอียดต่างๆของโครงการที่ได้รับอนุมัติทั้งงบประมาณใน อี แพลน ก่อนจะถึงการดำเนินการเบิกจ่ายได้ มาตรการจัดทำรายงานสถานะการเงินประจำวัน และมาตรการการแสดงรายรับรายจ่าย และงบทดลองเป็นรายเดือน เป็นการปฏิบัติงานเกี่ยวกับการเงิน งบประมาณของเทศบาล ตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการเบิกจ่ายเงิน การฝากเงิน การเก็บรักษาเงิน และการตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มาตราที่ เก้าสิบแปด ถึง หนึ่งร้อย ซึ่งได้กำหนดให้หัวหน้าหน่วยงานคลัง จัดทำมาตรการรายงานแสดงรายรับรายจ่าย และงบทดลองเป็นรายเดือน เสนอปลัดเทศบาลเพื่อเสนอผู้บริหารท้องถิ่นเพื่อทราบ ในฐานะผู้บังคับบัญชา และเพื่อการปฏิบัติงานเกี่ยวกับด้านการเงินของเทศบาล มีความถูกต้องโปร่งใสตรวจสอบได้ การบริหารราชการเพื่อป้องกันการทุจริตเกี่ยวกับการจัดทำบริการสาธารณะ และการบริการประชาชนเพื่อให้เกิดความพึงพอใจแก่ประชาชนผู้ใช้บริการ โดยทัดเทียมกันไม่เลือกปฏิบัติ มีโครงการกิจกรรม และมาตรการดังนี้ กิจกรรมจัดทำคู่มือการปฏิบัติงานในภารกิจตามที่กฎหมายกำหนด เพื่อให้การปฏิบัติงานเป็นมาตรฐานเดียวกันและถูกต้องตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องและเพื่อแสดงให้เห็นถึงความโปร่งใสในขั้นตอนการปฏิบัติงานไม่เลือกปฏิบัติ วิธีดำเนินการ มอบหมายเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ จัดทำคู่มือแต่ละภารกิจงาน สังเกตจากการปฏิบัติงานจริง มาจัดทำขั้นตอนการปฏิบัติงาน ตรวจสอบประเด็นข้อกฎหมาย เสนอผู้บริหาร และประกาศใช้คู่มือดังกล่าว พร้อมทั้งเผยแพร่ประชาชนทราบ ผลลัพธ์ทำให้ลดความผิดพลาดในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่และพนักงานมีแนวทางการปฏิบัติงานต่อประชาชนอย่างเท่าเทียมกัน โครงการจัดเก็บภาษีถึงหน้าบ้าน บริการประทับใจ เทศบาลมีหน้าที่ในการจัดเก็บภาษีเพื่อเป็นการบริการประชาชน เกี่ยวกับการบริการสาธารณะของเทศบาล จึงได้จัดทำโครงการจัดเก็บภาษีถึงหน้าบ้าน เพื่อบริการประชาชน ให้ได้รับความสะดวกในการชำระภาษี ประชาชนไม่ต้องยุ่งยาก ในการมาชำระภาษีที่สำนักงานเทศบาลและเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้ชำระภาษี โดยการจัดเจ้าหน้าที่หมุนเวียนกันลงพื้นที่จัดเก็บภาษีถึงหน้าบ้าน ทำให้ประชาชนได้รับความสะดวกในการชำระภาษี มาตรการลดขั้นตอนและระยะเวลาการปฏิบัติราชการเพื่อประชาชน เป็นการจัดทำประกาศกำหนดระยะเวลาการปฏิบัติงานในแต่ละภารกิจ ให้ประชาชนผู้มารับบริการทราบ ให้ได้รับทราบระยะเวลาการปฏิบัติงานที่เท่าเทียมกัน การบริหารราชการเพื่อป้องกันการทุจริต มาตรการการใช้ดุลยพินิจของฝ่ายบริหาร เจ้าหน้าที่ ให้เป็นไปตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีมาตรการดังนี้ มาตรการจัดส่งเสริมพัฒนาบุคลากรด้านระเบียบกฎหมายต่างๆในการปฏิบัติงาน โดยการส่งพนักงานเข้าร่วมการอบรมต่างๆ เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพของพนักงานในการนำข้อมูล หลักเกณฑ์ การปฏิบัติงานใหม่ๆ มาใช้ในการปฏิบัติงานทำให้พนักงานผู้ผ่านการอบรมสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้กับงานในหน้าที่ของตนเอง ได้อย่างถูกต้องตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มาตรการการมอบอำนาจของนายกเทศมนตรี ตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ได้กำหนดหลักไว้เจ็ดหลักได้แก่ เกิดประโยชน์สุขของประชาชน ผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐ มีประสิทธิภาพและเกิดความคุ้มค่า ไม่มีขั้นตอนการปฏิบัติงานเกินความจำเป็น ปรับปรุงภารกิจของส่วนราชการให้ทันต่อสถานการณ์ ประชาชนได้รับความสะดวก ตอบสนองความต้องการ และมีการประเมินผลการปฏิบัติราชการอย่างสม่ำเสมอผู้บริหารเทศบาลตำบลนาตาล่วง จึงได้ให้ความสำคัญในด้านการลดขั้นตอนการปฏิบัติงาน เพื่ออำนวยความสะดวก และตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างรวดเร็ว และเป็นการกระจายอำนาจของผู้บริหาร ให้กับรองนายกเทศมนตรีตามที่กฎหมายกำหนด และสามารถมอบหมายให้ได้ การเชิดชูเกียรติแก่หน่วยงานหรือบุคคล ในการดำเนินกิจการ ประพฤติปฏิบัติตน ให้เป็นที่ประจักษ์ในการให้ความช่วยเหลือสาธารณะการดำรงตนอยู่ในกรอบของความซื่อสัตย์สุจริต มีคุณธรรมจริยธรรม หรือการปฏิบัติตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง โดยการจัดโครงการเชิดชูเกียรติบุคคลผู้ทำประโยชน์แก่เทศบาลตำบลนาตาล่วง เพื่อส่งเสริมและสนับสนุน ยกย่องบุคคลผู้ทำประโยชน์แก่ทางราชการ โดยการจัดทำเกียรติคุณเพื่อเชิดชูเกียรติ และประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้ทราบ การจัดการในกรณีได้รับทราบ รับแจ้ง หรือตรวจสอบพบการทุจริตโดยมีมาตรการกระบวนการบริหารจัดการเรื่องร้องเรียน เมื่อได้รับทราบเรื่องร้องเรียน รับแจ้งเกี่ยวกับเรื่องการทุจริต จะมีการใช้มาตรการกระบวนการบริหารจัดการ ซึ่งเป็นการกำหนดแนวทางการปฏิบัติ กรณีเมื่อมีเรื่องร้องเรียน ทั้งแนวทางการตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยเริ่มกระบวนการตั้งแต่ เมื่อได้รับแจ้งเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการทุจริต จะต้องมีการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้น และหากพบการทุจริตจริง ให้ดำเนินการแต่งตั้งคณะทำงานและตรวจสอบข้อร้องเรียนและหากผิดจริง จะตั้งคณะกรรมการสอบสวน และทำหนังสือรายงานผลเรื่องร้องเรียนให้ผู้ร้องทราบภายใน สิบห้า วัน ซึ่งทำให้การพิจารณาเรื่องร้องเรียน เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและเป็นธรรม มิติที่สาม การส่งเสริมบทบาทและการมีส่วนร่วมของประชาชน การเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่จะเป็นประโยชน์ต่อบุคคลทั่วไป เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการบริหารราชการ การตรวจสอบ การปฏิบัติราชการตามอำนาจหน้าที่ และการประพฤติปฏิบัติตามประมวลจริยธรรม ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีโครงการและมาตรการดังนี้ โครงการจัดทำรายงานประจำปีเทศบาลตำบลนาตะล่วง เป็นรายงานผลการปฏิบัติงานของเทศบาลตำบลนาตะล่วงในแต่ละปีงบประมาณ เพื่อให้ประชาชนได้ทราบ และร่วมตรวจสอบผลการปฏิบัติงานของเทศบาล โครงการจัดทำเอกสารเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของเทศบาล เช่น เอกสารการให้ความรู้กับประชาชนเป็นต้น โครงการพัฒนาและส่งเสริมการใช้ศูนย์รวมข้อมูลข่าวสาร การจัดซื้อจัดจ้างของเทศบาล เพื่อใช้เป็นสถานที่กลางในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารโครงการการจัดตั้งศูนย์รวมข้อมูลข่าวสารของเทศบาล เพื่อใช้เป็นสถานที่จัดเก็บเอกสาร เกี่ยวกับผลการปฏิบัติงานของเทศบาล ให้ประชาชนสามารถเข้าตรวจสอบ และดูข้อมูลต่างๆได้ มาตรการกำหนดให้มีการประกาศ เผยแพร่ แผนการจัดหาพัสดุ การจัดซื้อจัดจ้าง ให้สาธารณชนทราบ โดยการลงประกาศในเว็บไซต์เทศบาลตำบลนาตาล่วง เพื่อเป็นการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร การจัดซื้อจัดจ้างของเทศบาลและเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการตรวจสอบ การดำเนินงานเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างของเทศบาล ทำให้การจัดซื้อจัดจ้างของเทศบาล มีความโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ นอกจากนี้ยังมีมาตรการการจัดทำ เฟซบุ๊ก ของเทศบาลตำบลนาตะล่วง พร้อมจัดทำคำสั่งแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ดูแลระบบหรือแอดมิน ซึ่งในปัจจุบันการสื่อสารสามารถติดต่อได้หลายช่องทาง หนึ่งในนั้นคือ เฟซบุ๊ก ที่เป็นโซเชียลเน็ตเวิร์ก และได้รับความนิยมอย่างมากประกอบกับเทศบาลตำบลนาตะล่วงเป็นองค์กรภาครัฐ ที่จะต้องจัดให้มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร และมีหน้าที่จัดบริการสาธารณะให้กับประชาชน รวมทั้งรับเรื่องร้องทุกข์ ร้องเรียน หรือข้อเสนอแนะจากประชาชน ผู้บริหารจึงได้มีนโยบายเกี่ยวกับการเปิดช่องทางติดต่อประชาชนผ่านทาง เฟซบุ๊ก เพื่อความสะดวกและรวดเร็วในการรับเรื่องราวต่างๆของประชาชน และจัดให้มีเจ้าหน้าที่ดูแลระบบ คอยตอบกลับความคิดเห็นของประชาชนในด้านต่างๆหรือหากมีข้อร้องเรียนหรือข้อสงสัย ให้ดำเนินการจัดทำรายงานเสนอผู้บริหารทราบ ซึ่งจะทำให้การติดต่อสื่อสารระหว่างประชาชนเป็นไปด้วยดี ทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเทศบาลกับประชาชนอีกด้วย กระบวนการการรับฟังความคิดเห็น การรับเรื่องร้องเรียน และการตอบสนองเรื่องร้องเรียน มีโครงการกิจกรรมและมาตรการดังนี้ การจัดกิจกรรมการจัดตั้งศูนย์ดำรงธรรมเทศบาลตำบลนาตะล่วง